อุ้ย โอ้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  โอ้ my god โอ้ my god โอ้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 เดือดจังบุบลับบุบลับเดือดเดือดบุบ
แบบแบบนะครับ โอ้ว้าว สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง kendo เด็กเนี่ยนะครับวันนี้เราก็จะมา ทำคลิปป๊อปคอร์นนะครับเป็นอาหารว่างนะครับนี่ เมล็ดข้าวโพดป๊อปคอร์นตาเอโลนี่ครับผมก็ซื้อมาจากแมคโครของเชียงรายนะครับผมก็เห็นคลิปใน TikTok หรือว่า YouTube หลายๆคลิปมากเลยนะครับเอ้ยเขาทำข้าวโพดกันเอ้ยป๊อปคอร์นกันนะครับผมเห็นเลยอยากกินมากเลยครับมันแบบ มันน่าจะอร่อยแน่ๆครับไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปซื้อที่โรงหนังอะไรพวกนี้นะครับก็มาทำเองก็ได้นะครับแถมถ้าถูกใจก็ซื้อทำไปได้เลยได้นะครับ เออผิดข้างนะครับ มันจะแตกตุ่มตามตุ่มตามกระเด็นไปหมดนะครับ เราจะทำเป็นรสชาติอะไรเราก็คอยติดตามมาดูนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคนที่กดแล้วกดทุกอย่างแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ ไปไปตอนทำกันเลย นี่นะครับเราก็เตรียมอุปกรณ์กันมาแล้วครับเหมือนเดิมเนี่ยข้าวโพด อันนี้ก็คือน้ำมันนะครับมรดกจากไม่เอ้ยมออะไรไม่รู้ครับน้ำมันพืชมรกตนะครับก็เทลงไปแล้วมันก็ร้อนแล้วมันก็ทอด มันคือน้ำมันสำหรับทอดนะครับอันนี้ก็คือเนยครับผมก็เอาไปละลายมาแล้วครับนี่สีเหมือนน้ำส้มเลย อันนี้ก็คือน้ำตาลครับนี่ หวานมากๆเลยนะครับนี่และนี่ก็คือเกลือครับนี่ โอเคน่าจะเค็มได้ นี่นะครับก็คือไม้พายนะครับใช้สำหรับคนถ้าใช้พลาสติกมันไม่ได้นะครับมันจะละลายไม้พายแบบนี้ นี่นะครับมันคือหม้ออันนี้ครับผมก็ใช้หม้อนี้เพราะว่ามันสามารถเร่งระดับไฟได้ด้วยนะครับลดหรือร้อนอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำกันเลยนะครับ
Okay.
อันดับแรกนะครับเราก็เทน้ำมันลงไปก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งเปิดหม้อนะครับเพราะหม้อนี้มันร้อนเร็วนะครับนะครับช้อนหนึ่ง ประมาณช้อนหนึ่ง พอแล้วมั้งครับ ต่อไปนะครับแล้วก็เอาเนยที่เราละลายมาแล้วใส่ไปห้าช้อนนะครับ ยังร้อนอยู่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ ต่อไปนะครับก็คือน้ำตาลนะครับสองช้อนนะครับ สองช้อนใหญ่ๆเลย โอ้ยละลายเร็วมาก นี่แล้วเราก็ใส่เกลือไปหนึ่งกีเอ้ยหนึ่งหยิบนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาตัดข้าวโพดกันเลยนะครับ เราก็มาเร่งไฟนะครับพอให้ไฟมันเปิดนะครับนี่พอละประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับเราก็คนนะครับ เพราะเมื่อกี้เราใส่น้ำตาลเกลืออะไรพวกนี้นะครับเราต้องคนให้เข้ากัน เดี๋ยวรอให้มันร้อนๆก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยใส่ข้าวโพด
Okay.
แล้วก็เทมาด้านข้างข้างอะไรพวกนี้ครับ ให้มันแบบชุ่มฉ่ำเฉียบสเตเดียม เราจะคนให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ อืมกลิ่นเนยลมมันโชยมา อืมมีคนคุยเลยแล้วก็เทข้าวโพดใส่ถ้วยก่อนครับ เทเยอะไหม ประมาณนี้นะครับแล้วผมกลัวมันหกก็ไว้ตรงนี้ครับนี่ นะครับเราก็เทใส่ในหม้อเลยนะครับ ผมกลัวจังเลย ว้ายกลัวกลัวกลัว นี่เราอยู่ไกลๆคนนะครับ นะครับเราก็ต้องอยู่ไกลๆที่จะคนนะครับโหน่ากลัวมากเลยครับ อืม เพราะป๊อปคอร์นนี่เขาทำกันในโรงหนังนี่เขาไม่ใช่มือคนนะครับเขาใช้เครื่องอัตโนมัติคนอะไรพวกนี้ครับ นะครับแล้วก็รอให้มันฟูนะครับให้มันร้อนเกินแล้วก็หรี่ไฟนะครับ เอ้ยมันเดือดแล้ว ถ้ามันเริ่มแตกนะครับเราก็ต้องรีบปิดฝา จะพยายามคนใกล้ๆนะผมจะไม่ คนไกลเตรียมฝาไว้เลยนะครับเออ ฝาหนักเกิน แกน่ากลัว คนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะพองตัวครับเมื่อกี้มีน้ำมันออกมาด้วยเออมันน่าจะใกล้ๆที่จะเดือดแล้วตูบต่ำแล้วนะครับ โอ้ยดูสีดิครับน่ากินมาก แล้วเมื่อไหร่มันจะพูดเนี่ย หรือว่าไฟไฟเบาเวลาคนนะครับก็พยายามคนให้เม็ดอยู่ตรงกลางนะครับให้มันอ่วมน้ำมันนะครับ ไฟ เบาไปอันนี้มันเดือดถือว่ามันร้อนแล้วครับตอนนี้ มันมันยังไม่ฟูกันครับนี่ยังไม่ได้ฟอง เอ้ย
เริ่มแล้วนะครับพูดพูดพูด
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาละครับ นี่ สำเร็จ อุ้ย โอ้โหโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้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 เดือดตังบุบลับบุบลับเดือดเดือดบุบลับบุบลับ โอ้ว้าวโอ้ โห ดูฝาเลยครับ นะครับโอ้ยเอ้ยมันย้อยออกมาด้านนอกอ่ะเอ้ย ว้าวโอ้น่ากินสุดๆไปเลยครับพี่น้อง อืมผมกลัวมันไหม้อ่ะแต่ว่ามัน ตอนนี้นะครับเราก็รอมันแตกให้หมดนะครับโอ้ย ถ้ามันมีเสียงเงียบนะครับ ให้ให้ปิดไฟนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เงียบครับ อ่าอ่ายังพูดอีกอ่ะเอายังพูดอีกครับ นี่ยังยังนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่ด้านในครับยังไม่ระเบิด ยังระเบิดครับ โอ้น่ากินสุดๆไปเลยครับพี่น้องมันมีแต่เนย ว้าว โอ้ยัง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 พูดอยู่เอาโอ้จะเลยแล้วจะพูดแล้วนะ โอ้จะพูดแล้วก็เขย่านิดนึงนะครับ ให้มันมีเรดาร์ เริ่มเงียบแล้วครับแล้วก็ปิดไฟกันเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ บ้องคอ มันยังไม่จบนะครับทำไมมันพูดนั่นแหละเฮ้ย อ่ามันจะอุ้ยอุ้ยสะดุ้ง มันจะหายแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็ปิดไฟแล้วน่าจะไม่มีการพองตัวอีกแล้วนะครับเม็ดที่ยังไม่พองตัวนะครับก็ ก็ปล่อยมันไว้นะครับแล้วเราก็ลองเปิดฝาดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เสียงด้านในคือแบบมันแบบเสียงเลยอืมน่ากินโอ้ อืมน่ากินมากเลยครับ นี่นะครับการทอดนะครับก็อยู่ในความระมัดระวังของผู้ใหญ่ด้วยนะครับนี่ก็แม่ผมเป็นคนถ่ายนะครับก็ระมัดระวังอยู่แล้วครับ โอ้ยทำไมผมกลัวมันล้นจังเลย โอ้ย เดี๋ยวต่อไปนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลละนิดหน่อยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็ลองชิมดูนะครับคนเกือบเท่าที่แล้วเอ้ยเท่าเท่าเข้าที่นะครับเข้าที่เข้าขี้เฉย นะครับอันนะผมลองชิมแบบตัวเนยๆหน่อยนะครับ อ่าอยู่ในน้อเมื่อกี้อยู่นี่ อืมร้อนอืม อร่อยมากอืมอร่อยจริงๆครับมาต่อมาครับเราก็ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงครับ สักครึ่งช้อนนะครับ ผมว่ายังน้อยไปเนี่ยแบบนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมใส่จานกันเลยนะครับนี่ก็มีสีเหลืองๆกันบ้างนะครับคนอีกนิดนะครับคนอีกนิดหนึ่งนะครับให้มันสีขาวหายไปนะครับ แล้วก็เตรียมอะไรเนี่ย ที่ตักข้าวนะครับมา อันนี้ก็เป็นจานรองนะครับเหมือนเป็นไฟครับ นี่ครับแล้วก็เทลงไปโอ้ น้ำมันโอ้ไม่มีน้ำมันแล้ว ทำไมถึงไม่มีน้ำมันเลย อืมมีอันไหม้ไหม้ด้านล่างครับไหม้เลยอะ ไหม้แล้วก็หยิบออกนะครับเราจะไม่เอา แหม ร้อน เนียนไหมครับผมไม่ได้คนนะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะ นี่ครับเม็ดที่ยังไม่ระเบิดนะครับนี่ มันเป็นเม็ดแบบนี้อ้าอ้าอ้าร้อนร้อนร้อนปล่อยมันครับร้อน อ่า อ่าตรงนี้ไม่ไหม้อ้าอ้าโดนขอบอุ้ย อืมต้องดูแลนะครับผู้ใหญ่เดี๋ยวด่วนๆนะตอนนี้ผมก็มีแม่ถ่ายครับ อุ้ยโคตรร้อนนะครับ นี่มี โอ้ยมีเม็ดไหม้ ที่เม็ดที่มันไหม้นะครับเราคนแม่คนไม่ได้เอาด้านล่างขึ้นบนครับ เพราะเราก็ตักอีกนิดนะครับ มันน่ากินมากเลยครับคาราเมลอะไรพวกนี้ ตักลงด้านบน อุ้ยมันโคตรร้อนเลยครับผมโดนขอบเมื่อกี้โคตรเจ็บครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ของกินของว่างระหว่างวันแล้วนะครับนี่เราก็มาชิมกันเลย อืม ออกบ้านไปไหนไม่ได้นะครับเราก็มาทำป๊อปคอร์นกินเองนะครับ ถึงผู้ติดเชื้อน้อยลงก็ อย่าประมาทนะครับเพราะมันเพิ่มขึ้นได้นะครับ อร่อย ให้เรามัดระวังตัวเองด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับจะเป็นรสอะไรก็ระหว่างที่เพื่อนๆชอบนะครับตอนนี้ผมก็ใช้เป็นรสเนยนะครับ ในปีนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามกดอะไรทั้งหมดครับผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับนะครับแล้วเราก็เอาป๊อปคอร์นถ้วยนี้นะครับก็ เอาไปดูกับฟุตบอลนะฮะ อร่อย ผมก็ดูนัดชิงฟุตบอลโลกนะครับเราเราก็ดูไม่ค่อยเต็มนะครับแต่ว่าอ่ะพักครึ่งพอดีนะครับ แล้วก็แล้วก็เออยังไม่พักครึ่งครับเลยสองนาทีนะครับแล้วมาดูกัน